<laughs> เป็นไงล่ะแพนด้า ลูกค้าไม่มีหน้าร้านเลยปกติแพนด้าจะเต็มหน้าร้าน ไม่มีเลย ไม่เสียใจไม่เสียใจ นี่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  ผมไม่เสียใจ ยอมจนดีกว่า เป็นขี้ข้าเป็นทาส ศักดิ์ศรีของเรามีครับความเป็นมนุษย์ อย่าดูถูกกันพี่น้องจ๋า พี่น้องไรเดอร์ทุกท่านสู้ๆไม่มีแพนด้าไปนี่ก็ได้นี่ไลน์ก็มีนี่นี่นี่วิ่งไลน์ก็ได้นี่นี่ ไลน์กลุ่มอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปครับพี่น้องจ๋าแพนด้าสั่งมันนี่ให้นี่นี่นี่ นี่นี่นี่มันมาหันความเป็นมนุษย์เห็นคนเป็นทาส ไม่ต้องมาแก้ตัวหมอกแบบหมอกไอ้น้องพิมพ์อ่ะมาขอโทษ <laughs> เออโดนแล้วมึงอ่ะ บ่มีลูกค้าบ่เป็นหยัง สู้ฮะก็จะสู้เนี่ย เอาให้มันหมดไประบบศักดินามันจะได้หมดไปอันบ่ได้ตาย ถ้ามันหมดไปปุ๊บเราจะชนะแน่นอนครับพี่น้องจ๋าแล้วความเป็นสิทธิและเสรีภาพเราจะกลับคืนมาเหมือนประเทศสหรัฐเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่ต้องใส่แมส อีห้าเนี่ยเอาเชื้อโรคเข้ามาปล่อย ไอ้ระบบเนี้ยไปอยู่ที่ไหนชิบหายหมดอะยุ่งไปอยู่ทุกระบบทั้งระบบ บ่มีความเจริญก้าวหน้า บ่ต้องมาอ้างโอ้ยทำหน้าเพื่อหน้าที่ทำนายสั่งขี่อยู่นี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 ่ นี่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 เอาเลยเนี่ย